มันเติมมอไซค์ด้วยเพราะว่ามันอยู่ใกล้ถนน เนี่ยร้านใหญ่มากเลยเปล่าร้าน บ้านผู้ช่วยมักมวลค่ะ นี่ดูร้านใหญ่มาก ต้องต้องขายน้ำมัน ซื้อมาวันละเที่ยวละพันสองพันแล้วมามาก็ขายถ้าคนมีตังค์น้อยก็ทำยี่สิบบาท ได้กำไรอยู่เชื่อพี่อ้วนเหอะเดี๋ยวพี่อ้วนช่วยกรอก นี่มีหมดเลย ขนมจีนก็มีหอมกระเทียมปลาร้าพริกปุ๋ยมีเยอะ นี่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 ฝันใจพี่อ้วนเลย อ้วนจะขายแบบนี้แหละค่ะ นี่มีหมูสดไก่สดพร้อมเลยค่ะดูค่ะนี่ค่ะ นี่ นี่ นี่ร้านสะดวกซื้อนี่ค่ะ นี่ร้านสะดวกซื้อ บ้านอยู่ไกลจากร้านค้าไหมคะ
โคกเจริญ
อ่ะแล้วไกลกับกันเยอะไหม อ่ะตรงนี้เขาเรียกอะไรล่ะตรงที่ฉันยืนเนี่ย
เขาเรียกบ้านอะไร
บ้านบ้านหนูเรียก
บ้านน้องเป็ด
บ้านหนองเป็ด แล้วก็บ้านอยู่โคกเจริญที่ฉันเลยมาแล้วใช่ไหม อ๋อที่ที่พี่อ้วนเลยมาแล้วใช่ไหม
ใช่จ้ะอำเภอนู้น
อ๋อ เราก็นึกว่าไกลโอ้ยตื่นกันมาแต่เช้า แค่นี้เองเดี๋ยวจะมาที่บ่อยๆอย่าลืมขายน้ำมัน
หนูก็ไปบ่อยแมคโครอ่ะนครสวรรค์
อย่าลืมขายน้ำมันเพราะว่าเราอะก็ขวดแล้วเราก็ตั้งไว้หน้าบ้านแล้วพอเย็นมาเราก็เก็บไว้คนละที่อย่าไว้ในร้านเพราะว่ามันเป็นเชื้อเพลิง ต้องขายเพราะเพราะรถวิ่งมาบางคนนะ บางคนน้ำมันหมดอ่ะเออเราก็เราก็ได้บุญด้วยนะเออขายอย่าลืมขาย รวยแน่นอนรวยแน่นอนนี่ รวยแน่นอนยายหนาแกทำอะไรนักหนาเนี่ยค่ะกินหน่อยเดียว แกแกไม่ต้องใช้จานแล้วค่ะกินในถุงได้ค่ะค่ะเพราะยายอ้วนขายยายอ้วนกินในถุงอ่ะ
ทอดไข่ก็หาตะหลิวไม่เจอ
เฮ้ยอะไรกินได้หมดเลยแกทำเรื่องเยอะเหอะอย่ากินง่ายอยู่ง่าย
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว เดี๋ยวตอนบ่ายเรามีลาบหมู
เอ้ยได้หมด
น้องน้องสาว น้องวันนี้น้องสาวทำร่วมลงทานไง
ที่ไหน
ที่วัดหนองเป็ดเดี๋ยวก็เดี๋ยวเรา
ไปเที่ยวไหม
มีลาบหมู วันนี้เขาจัดตั้งกองกฐินไง แบบเหมือนเราทำลาบหมูให้พวกคนที่เขาไปจัดงานน่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
จ้ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยฝันใจยายอ้วนคิดไว้อย่างนี้เลยนี่อนาคตยายอ้วนนะเนี่ยแบบเนี้ย
โอ้ทอดไข่ก็ไม่ทำทำนั่นวันไหวได้เด้อพี่พศเอ้ย คนไม่มี